ไหน Good morning นะคะ สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน ดู
Oh.
เก้าโมงแล้วเราตื่นมาตั้งแต่เช้าแล้วนะวันนี้ ฉลองไม่ฉลองดีใจครบรอบเอ็มธันวาสี่เดือนแล้วสี่เดือนแล้วครับ เห็นตาข้างหลังอะลูก ข้างหน้าอยู่ไหนเนี่ย แม่หาข้างหน้าไม่เจอ ข้างหน้าอยู่ไหน ดูพี่ที่มาเล่นเกมเหรอ วันนี้น้องดีมากน้องนอนตั้งแต่สามทุ่มจนถึง
Jeg han kigger på mig.
จะหกโมงเช้า
Mor, han kigger på mig.
ยาวๆ เลย
Han kigger, prøv at kigge på hans ansigt.
ที่มารอให้แม่พูดจบก่อนได้ไหมครับ นี่ไงน้องมาแล้ว น้องงงเหรอลูก เก้าโมงแล้วแล้วน้องก็จะไปนอนแล้วครับ
Hey.
น้องก็จะไปนอนแล้วครับใช่ไหม
Oh, oh, oh.
ส่วนพี่ที่มาก็อยู่บ้านเล่นเกมไปนะ ไหนพี่ที่มาดูสิครับ พี่ที่มาอยู่นี่
Au, au.
เอาเอาเลยเหรอ ก็นะคะ
Au.
เดนมาร์กก็กำลังจะเปิดแล้ว เปิดโรงเรียนวันจันทร์นี้ ดีใจมากเพราะว่าที่มาอยู่บ้านมาเดือนนึงแล้วน่าสงสารมาก ไม่มีเพื่อนเล่น เลย
Jeg kan sgu bare med det.
ปะ แน่ใจนะว่าง่วงอ่ะลูก
Mor,
หืม
mor, jeg går på.
น้องแน่ใจนะว่าง่วง
Mor.
ไปแล้วลูกลูกหลับแล้ว ร้อนเลยนะคะ ชีวิตแม่บ้านลาคลอดนะคะ เหนื่อยมากนะ ก็ค่ะ อุ้ยไหนรองเท้าไปไหน รองเท้าอยู่หน้าบ้าน เราก็ ธันวาหลับอยู่หลังบ้านนะ แล้วเราก็ ค่ะ ตอนนี้ก็จะว่างหน่อยๆแล้ว ช่วงนี้นาง เดี๋ยวนี้เมื่อวานน่ะดีมาก นางหลับนาน ตั้งแต่เมื่อวานเมื่อคืนหูหลับดีดี เราก็เลยคิดถึงการตัดต่อวิดีโอคือแบบ ตั้งแต่ นางคลอดมาก็คือไม่ได้แตะคอมพิวเตอร์เลยนะจ๊ะ ฝุ่นเกาะหมดแล้ว ก็นะ ดีใจมาก เมื่อคืนดีใจมากเพราะนางนอนไปเก้าชั่วโมงเลย ตื่นมาอีกทีคือ จะหกโมงเช้า สามทุ่มจะหกโมงเช้า แล้วนางก็แบบชอบรอให้พี่นอนอะ พี่นอนแล้วนางถึงนอน เนี่ยนะคะ แม่เหนื่อยตรงเนี้ย นะ โอ้ยดีใจ คือว่ามันบ้านเรายุ่งหลายเรื่อง เพราะฉะนั้น คือมันไม่บ้านก็รก งานก็ยุ่ง งานโกก็ยุ่งนะ กักตัวแล้วเราก็อยู่กับลูกสองคน ก็ย่ากับปู่ก็จะมาช่วยเป็นแบบวันเว้นวันหรือว่าทุกๆสองวันอะไรเงี้ย ก็จะพาทีมาไปเที่ยวไปเดินเล่นไปใช้พลังอะ่ะ เพราะว่าปกตินาง อยู่ที่โรงเรียนนางใช้พลังแปดชั่วโมงต่อวันนึกออกไหมอยู่ข้างนอกแปดชั่วโมงต่อวันอะแล้วพอพอกลับเอยพอกักตัวอยู่ในบ้าน ทั้งวัน <laughs> เพราะแม่ไม่ไหว ถ้าแม่ไหวบางวันแม่ก็พาไปเล่นที่โรงเรียนที่เอ็ม kindergarten บ้างหรือว่า เดินเล่นกันบ้างอะไรเงี้ยก็นะ แต่ก็ เหนื่อยจริงๆ หมดแรง เพราะว่าบางวันก็อย่างที่ทุกคน แม่ๆหลายคนรู้นะคะว่าการมี baby บางทีก็ไม่ได้นอน <laughs> ก็นั่นแหละไม่ได้นอน บางคืนก็ดันนอนไม่หลับนะ เพราะว่า ปวดตัวมาก นางก็ไม่ใช่ว่าเบาๆนะคะ นะ มานี้เป็นของ parent unit นะคะ เราก็จะส่องลูกได้ว่า ตอนนี้นางนอนไป กี่นาทีแล้วนี่ เราจะได้กะ ได้ว่า เออ รอบนี้นอนกี่ชั่วโมง นอนนานเท่าไหร่ แล้วต้องนอนอีกรอบกี่โมงตอนไหนอะไรเงี้ย แล้วก็ ไอ้บนผ้าห่มอะในรถก็ยี่สิบองศานะคะกำลังเย็นกำลังดี นะ ประทับใจมาก ยี่ห้อนี้ Baby Monitor นะคะของ Neonate จำไม่ได้ของของสแกนอะแต่จำไม่ได้ของประเทศอะไร นอร์เวย์ สวีเดนจำไม่ได้ นอร์เวย์มั้ง ดีมาก พี่จะมาเล่นเกมเหรอลูก สนุกไหมครับ
Ja.
เสร็จแล้วกับข้าวพิธีมา เดี๋ยวดิ แม่รู้แล้ว ดูขามันดิ แม่กินขาหน่อยได้ไหม แม่ขอกินขาหน่อยได้ไหม แม่ขอกินขาหน่อยได้ไหมเนี่ย ขาใครอะอันเบลอเลยอะตาบอกกินขาหมูได้เป็นปีเลยเนี่ย ขาน้องก็ไม่เห็นจะใหญ่เลยนี่นา เนี่ยไม่เห็นจะใหญ่ตรงไหนเลย ไม่เห็นจะใหญ่ตรงไหนเลยใช่ไหม ถ้าขาน้องก็ไม่เห็นจะใหญ่ตรงไหนเลยครับ แม่กินขาหน่อยแม่กินขาหน่อยอ้าว อ้าว จักรจีอ่ะ เอา Er du klar? Er du klar? Er du klar? อากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นแล้วลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นแล้วลงชูมือตรงหมุนไปรอบตัวอย่างเงี้ยเลยเหรอชอบอ่ะ น้องชอบอ่ะลูกอ่ะ ไหนแม่ดูฟันดิไหนมีฟันอะ แม่ดูฟันกันดิแม่ดูฟันก่อน ไหนอะมีที่ไหนละฟันอะ มีที่ไหนละฟันอะวาย <laughs> วายมีที่ไหนละฟันอะ ไหนแม่ดูดิ ขึ้นปะ ขึ้นที่ไหนเหรอลูก น้ำลายเต็มเลยเหรอ วันนี้น้องสี่เดือนแล้วครับยิปปี้น้องสี่เดือนแล้วครับ ฮะสิบเจ็ด April เมษาสี่เดือนแล้วครับ หนักเท่าไหร่ลูกหนูหนักเท่าไหร่เมื่อวานแม่ชั่งให้ เจ็ดจุดเก้า น้องหนัก เจ็ดจุดเก้า แล้วครับ เท่าพี่ที่มาตอนหกเดือนเลยลูก <laughs> ตอนพี่ที่มาหกเดือน <laughs> เออเองสี่เดือนเองจะแปดโล พี่ที่มาสี่หกเดือนแล้วถึงแปดโลลูกครับ ได้ได้ยินแม่ไหมเนี่ย ส่วนความยาวที่วัดนั้นได้ประมาณ เอ่อหกสิบแปดเซนติเมตรนะคะเมื่อวานแอบวัด รอบหัวก็ประมาณสี่สิบสองมั้ง เพราะว่าช่วงนี้โควิด พยาบาลไม่มาเช็คน้องเลยใช่ไหมลูกอืม เราค่ะก็เลยโทรมาถามแม่แทน เอาน้ำหนักอย่างเดียวแต่แม่วัดเพิ่มให้ เราล่าบอกว่า ถ้าถ้า foreldre อะไรนะเอ็มพ่อกับแม่วัดนี่มันไม่ค่อยตรงหรอก <laughs> พ่อกับแม่วัดมันไม่ตรงหรอกส่วนสูงลูกอะ <laughs> เอาน้ำหนักอย่างเดียวพอ ใช่ไหมลูก ไหนแม่ดูสิตัวยาวหกสิบแปดจริงๆเหรอ ไหนดูหัวก่อนดูหัวก่อนเอ๊ะหัว อันนี้ตัวอะไรลูก หน้าน้องเหรอ โอ้ ไหนดูตัวกันดิ ดูพุงอะพุงอะอืมพุงใหญ่เปล่าเนี่ยพุงก็ไม่ใหญ่นะเนี่ยนมไม่ค่อยกินเลยอันไหนดูมือด้วย ดูมือหน่อยครับ แม่ดูมือหน่อยครับอืมอืมขอดูมือหน่อยได้ไหมอืม อืมดูขาพี่หน่อยครับนี่ยังเหมือนเดิมนะครับ เด้งขึ้นมาเลยครับอืม ดูขาหน่อยครับ แม่ดูขาหน่อยครับ ดูขาน้องครับ ขอยืมไปกินแป๊บหนึ่งได้ไหมครับ ขอยืมแม่แม่ขอยืมไปแทบแป๊บหนึ่งได้ไหมครับ ไม่อะ <laughs> ความให้แม่ดูหน่อย ความเลยความเลยความเลยเฮ้บปับประดับประดับประดี เฮ้บ เดี๋ยว <laughs> ลงของเล่นแล้วลูก <laughs> ลงของเล่นแล้วอะ ไม่พักก่อนเลยเหรอไม่อยู่ท้องก่อนเลยเหรออืม อือหือลงดงของเล่นไปเลย หืม มันลงดงของเออลงดงของเล่นเลยอ่ะฮะ ฮะลงไปเลย <laughs> นอนทับของเล่นเลยเหรอ ฮะ มาหิวเหรอลูกป่ะก็กินนมให้เสร็จก่อนค่อยไปนอนไม่ได้หรือไงเห็นไหมล่ะนอนไม่พอเลย เอาเอาเอาไอ้ติงตอง ไอ้ติงตอง เออ เอาร้องไห้อีกแล้วร้องไห้เลยไหนแม่ดูดิ แม่ดูคนร้องไห้หน่อย ร้องไห้มันก็น่ารัก